สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ที่เคารพรัก วันนี้ผมจักรินรถมือสองนะครับ มีรถ Toyota Corolla ที่ สองพันสิบสอง จดทะเบียนปี ห้าหก นะครับผมมานำเสนอ คันนี้เป็นรถอ่า Toyota Corolla Altis สองพันสิบสอง นะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ก็ผมตั้งราคาที่ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับผมไม่รวมส่งนะครับ คันนี้ถ้าจะให้ส่งถึงหน้าบ้านก็ต้องเพิ่มอีก สามพัน บาทนะครับผม อ่า ท่านใดที่อยากได้รถไว้ใช้ในครัวเรือนนะครับ แนะนำคันนี้ รถสภาพดีนะครับผมเป็นรถมือเดียวเลยนะครับ อ่า เครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นฉ่ำคันนี้ เอาไปทำเคสสี หรือไม่ต้องไม่ต้องทำสีก็ได้นะครับ คันนี้ใช้งานได้เลยกุญแจรีโมทนะครับ เป็นถุงลมนิรภัยคู่นะครับ นี่นะครับ สีประมาณนี้นะครับผมนะครับ เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับผม เห็นไหมฮะ เห็นนะ นะครับ สภาพสวยๆนะครับ สีขาวนะครับคันนี้ บอดี้สีขาว แอร์เย็นฉ่ำจนถึงด้านหลังเลยนะครับ ก็ถือว่าผ่านเลยนะฮะ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ตะเข็บเดิมนะครับผม เดิม ห้าหมื่นเก้าพัน ไม่รวมส่งนะครับผมนะฮะ ถ้าจะให้ส่งถึงหน้าบ้านก็เพิ่มอีก สามพัน บาท เป็นรุ่นถุงลมนิรภัยคู่ฝั่งนี้ลูกหนึ่งแล้วก็ตรงพวงมาลัยลูกหนึ่งนะฮะแอร์เย็นมากนะครับนี่เบาะนะครับประมาณนี้นะครับผมมีขาดนิดเดียวตรงนั้นนะครับผมห้าหมื่นเก้าพันนะครับห้าหมื่นเก้าพันนะครับ ภาษีไม่ขาดภาษีไม่ขาด ไม่ต้องมัดจำในทุกกรณีนะฮะเราส่งถึงหน้าบ้านนะครับผมไม่ลูกค้าไม่ต้องมัดจำนะฮะเราไปส่งก่อนเลยนะครับคิดเงินเก็บเงินปลายทางในกรณีที่ลูกค้าอ่าไม่ชอบนะครับไม่ถูกใจต้องเสียค่าเดินทางให้ผม ห้าพัน บาทนะจะส่งนะครับคิดตามระยะทางก็แล้วกันนะครับผมนะไม่เกินสี่ร้อยโลนะครับผมค่าส่งแค่ สามพัน บาทนะฮะราคาเงินสดคันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน นะฮะบวกค่าส่ง สามพัน บาทจะตกที่ประมาณ หกหมื่นสองพัน ไม่ต้องมัดจำแม้แต่บาทเดียวเราไปส่งหน้าบ้านเลยนะครับรถสภาพดีนะคันนี้นะครับทำแค่สีจบเลยนะครับโลโก้ยังอยู่ครบนะครับผมที่สวยเลยนะครับไปช่างนิวกลับบ้านเรา ตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่ตรงบนทางด่วนนะครับผมนู่นทางด่วนนะครับโอ้แอร์เย็นมากเลยครับนี่สุดยอดเลยนะครับใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะเป็นรถปีห้าหกนะครับคันนี้นะครับเอกสารครบพร้อมมวลนะครับตอนนี้เราถ่ายคลิปอยู่บนทางด่วน เอ็ม หก นะครับผมอ่ากำลังจะมุ่งหน้าไปพี่ใหม่นะครับไปลงอยู่ตรงแถวๆโนนสูงนะฮะอ่าถ้าคลิปนี้ลงทาง YouTube ไปแล้วนะครับก็อ่าวันนี้วันที่สิบเก้าพฤษภานะครับผมสิบเก้าหรือยี่สิบน่าจะประมาณสิบเก้าพฤษภานะครับ ยี่สิบเนาะเช้านี้เป็นยี่สิบ ยี่สิบพฤษภาหกแปดนะครับ ท่านใดที่จะขอดูนะครับพี่ไม้ ชุมพวงแคนดงสตึกชุมพลบุรีขอดูได้นะครับ ห้าหมื่นเก้านะวันนี้นะครับผมนะ เป็นรุ่นตัว G ตรงตัวท็อปเลยคันนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับ รถจะไปจอดอยู่ที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีนะครับผม คันนี้ขับดีกว่าคันที่ผมได้มาจากเชียงรายอีกนะครับ ทีแรกบอกว่าคันที่มาจากเชียงรายสุดและคันนี้สุดกว่าอีกนะครับคันนี้ ก็ถือว่าระบบ คือคือผ่านเลยนะแอร์นี้บอกหนาวเลยแอร์เย็นฉ่ำเลยคันนี้ นั่งอยู่ด้านหลังนี้สัมผัสแอร์ได้เลยแล้วว่าแล้วก็เวลาตอนที่จอดรถนะครับผม แอร์เย็นมากนะฮะเย็นเลยนะฮะบางคันนี้รถจอดแอร์จะไม่เย็นนะ แต่คันนี้รถจอดแอร์เย็นนะครับผมแอร์ทำงานปกติครับ ฝากกันด้วยครับสำหรับท่านที่กำลังมองหารถใช้นะครับผมเกียร์ออโต้นะครับ ห้าหมื่นเก้านะครับผม ส่งถึงหน้าบ้านบวกเพิ่มอีก สามพัน บาทนะฮะสำหรับคันนี้ ไม่ต้องมัดจำในทุกกรณีนะครับผมไม่ต้องมัดจำนะฮะเราไปเก็บเงินปลายทางนะครับ อ่าหากไปถึงบ้านแล้วไม่ถูกใจตีนั่นตีนี่ก็แล้วแต่ท่านนะฮะแต่ท่านต้องจ่าย เงินตามข้อตกลงของเราก่อนนะครับผมเราถึงจะได้เดินทางไปหาท่านนะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ